อันนี้ก็เป็นการสาธิตคลิปแรกนะครับ กระจกมหัศจรรย์ โดยถ้าเราเฮ็ดแบบนี้มันสิสะท้อนภาพกลับไปกลับมาคล้ายๆภาพอนิเมะ ลองทดสอบได้เนาะครับ เฮ็ดง่ายๆ แค่ตั้งมุมกระจกให้ตรงกัน เอากระจกมาตั้งสองบาน แค่นี้แหละ